อยากมานะฮะขอขายของอยู่ดีกว่านะฮะ
แหมเล่นกับ GM เล่นกับ GM
See you again soon.
ตกลงชินซี่มีไมค์ไหมครับ ไม่ได้ยินครับ
ไหนไหน GM GM เนี่ย
ชินซี่ได้ยินผมไหมครับ
GM ชินซี HMZ นะฮะ แหม
แต่คุณยังพูดผมให้ผมไม่ได้ยินเลยอะ
โดนชวนมาครับ โอ้โห ผมบอกให้ Prisoner นะฮะ
สำหรับ100รางวัลที่ของทายผลนะครับเมื่อวันอังคารพุธและของวันนี้เดี๋ยวผมจะรวบยอดประกาศวันนี้เลยนะเดี๋ยวหลังจากเนี่ยจบเนี้ยปุ๊บประมาณไม่เกิน4
เสียง GM เสียง GM
ทุ่มเดี๋ยวเราจะประกาศขึ้นทางแฟนเพจนะฮะ
ขอชนะเถอะ
แล้วเราจะส่งให้ทางอีเมลนะครับนะ ยังไงก็รอเช็คอีเมลนะภายในคืนนี้เดี๋ยวจะถ้าใครได้จะเข้าแน่นอนนะครับนะ
Prisoner ใช่ไหม ได้เลย Prisoner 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 Prisoner
ไม่ได้ยินครับ
Prisoner Prisoner ฮะ
ทำไมชินซี่แบบ ใส่อย่างเงี้ย
นะครับ GM แบบชินซี่ฮะแอดได้ฮะแอดได้ฮะ
ไม่ต้องแล้วครับเริ่มเลยครับ เริ่มเลยครับ ไม่ต้องพยายามขนาดนั้นนะชินซี่เนี่ย
โอ้ฝั่งนู้นมีอัลต้าเลยเพื่อน
เดี๋ยวผมถามคำถามคุณชินซี่ด้วยกันเมื่อวานคุณอยู่จุดไหนครับชินซี่บอกผมมาเลยเดี๋ยวผมจะบอกให้ผู้เล่นได้ทราบกัน อยู่โซน VIP นะครับคอยดูแล ชินซี่นี่น่าสงสารสุดนะ บอกได้เลยนะในงานในเมื่อวานเนี่ยน่าสงสารสุดนะเพราะว่าอยู่คุมอยู่ในโซน VIP แล้วโซน VIP จะมีของกินให้ทางด้าน
เข้าแล้วเข้าแล้ว
partner แล้วก็
ไอ้ห่า
เอาอวตารมาเต็มเลย
พวกทีมแข่งนะครับที่ได้ถูกเชิญมานะครับนะได้กินกันนะแต่ชินซี่ครับเป็นทีมงานแท้ๆนะได้แค่ยืนมองน้ำลายไหลเนี่ยอยู่ในโซนเนี่ยอดกินเนี่ย
โอ้โห แหมโดนเชิญมา
นะ
เฮ้ยดึงดีๆดึงเข้าป้อม
น้ำมี คุณอย่าใส่ร้ายน้ำมีกินได้กินฟรีน้ำอ่ะ
I don't have much of a choice.
<laughs> โอเคครับตอนนี้ห้องชินซี่ก็เริ่มแล้วนะครับ
รับหนึ่งหมดอะ
เข้าปะทะตรงนี้
สวัสดีเพื่อนๆทั้ง
ระวังโดนดึงระวังโดนดึง
770 ท่านนะครับที่เข้ามาในห้อง HoN Streaming 3.0 ณ
อยู่ห่างๆ
ขณะนี้ครับอันนี้เป็น กิจกรรมฉลอง3ปีนะครับเป็นกิจกรรมในเกมนะครับเป็นวันสุดท้ายนะครับเป็นกิจกรรมเลือดแรกแจกรางวัลนะครับ Party Prisoner นะครับ เราจะสุ่มผู้โชคดีเข้ามาเล่นนะครับ
ปาร์ตี้ Prisoner
รอบละ30คนนะครับ1ห้องก็จะมี30คนนะครับจะมีเจมที่3คนนะครับที่สร้างห้องให้อยู่นะครับก็
ปาร์ตี้ Prisoner
ให้ต้องเลือก Prisoner นะครับเลือก Prisoner มานะครับดูตามตัวอย่างได้เลยนะครับเลือก Prisoner มานะครับแล้วก็ ต้อง เก็บ bloodlust ที่ได้นะครับ bloodlust คืออะไร bloodlust คือการฆ่า
ดึงไปจังหวะดึงไปจังหวะ
ตัวแรกของเกมนะครับเก็บ bloodlust ได้นะครับทีมไหน
ถอยก่อนถอยก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็ไปเลย
ทำสำเร็จครับได้รับไปครับ 333 silver นะครับคนละ1โค้ดนะครับแต่ถ้าภายใน2ทีเนี่ยไม่มีทีมไหนฆ่ากันได้เลยนะครับก็อดทั้งคู่นะฮะ
เฮ้ยเรากลับมาอย่าเพิ่งไป
นะ แนะนำนะครับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ครับให้จอยถ้าอยากเล่นนะครับให้จอยเกม
เรียบร้อยชนะ ได้ first ว่ะ
ให้เข้าเกมรอเลยครับแล้วก็ลองโหลด matchmaking สัก1เกมแต่ว่าไม่ต้องเข้าเกมนะแค่โหลดให้เสร็จอ่ะ ไม่งั้นมันจะเวลาเข้าห้องแล้วจะช้าจะไม่ทันคนอื่นเขานะครับ
ได้ first ว่ะ
มีคนบอกมาเฟียไม่กลัวนะครับ ตอนนี้เหมือนจะลากเข้าไปในป้อมนะครับแต่ก็ยังรอดอยู่ตอนนี้พยายามเอาตัวรอดอยู่นะครับ
ให้ตัวเดียวหรือเปล่า ตัวเดียวตัวเดียวหรือเปล่าตัวเดียวหรือเปล่า
เอ้ยนิดเดียวนะครับ
ตัวเดียวหรือเปล่า
สำหรับ คุณอะไรเนี่ยไมซิเนสนะครับไมซิเนสเนี่ยเกือบที่จะลากเข้าไปในป้อมได้นะแต่พลาดไปนิดเดียวนะฮะ
เอาเลย
ตอนนี้
กลับก่อนเถอะ
แน่นอนครับเป็นศพแน่นอนครับสำหรับทางด้านเฮลบอลครับเป็นลีเจียนนะครับที่เก็บไปได้นะครับโดยคุณอิโรไทเนี่ยฮะเนี่ย เรียบร้อยนะครับเป็นทางด้านลีเจียนได้ไปนะในรอบนี้ของห้องของชินซี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรารอรอบต่อไปนะฮะสำหรับคนที่ ไม่ได้เข้านะใน Channel Music เนี่ยไม่ได้เข้าเดี๋ยวออกมาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมี
ได้โค้ดแล้วครับ
Channel ใหม่ให้เข้านะฮะ Channel ต่อไปครับเป็น Channel อะไรดี เป็นชื่อฮีโร่แล้วกันนะครับนะชื่อฮีโร่เป็น Channel
แหมได้เฟิร์สว่ะขอบคุณขอบคุณ